สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับชาติเจ้าพระยานะครับ จะพาไปเที่ยววัด ตามภาษาสายบุญบวกสายมู ที่ต้องบอกว่ามีสายมูเข้ามาแทรกในคลิปนี้เนื่องจากวัดที่จะพาไปเนี่ยครับ มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมพาไปอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามกับสมุทรสาครเนี่ยผมมักจะเรียกสับกันเสมอนะครับ เพราะมันขึ้นต้นด้วยสมุทรทั้งคู่ แต่เอาเป็นว่าสมุทรสงครามที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปรู้จักกับวัดหลายๆวัดเนี่ยเป็นลำดับไปเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับ คลิปแรกนี้ไปวัดประดู่นะฮะวัดประดู่ วัดประดู่นี่เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะครับว่าวัดประดู่เนี่ยแต่ผมถ่ายเป็นภาพนิ่งมานะครับไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา วัดประดู่เนี่ยสมัยก่อนนะครับ มีเรื่องเล่ากันว่าผีดุมากๆเลย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับลายแทง ซึ่งมีปริศนาลายแทงว่ามีรู9รู รูไหนแจ้งให้แทงรูนั้นนะครับ มีรู9รู รูไหนแจ้งให้แทงรูนั้น มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของคนโบราณที่ว่าในวัดประดู่นะครับ มีเศรษฐีที่มีเงินมากมายมหาศาลนะฮะเอาสมบัติมาซุกซ่อนที่วัดประดู่ จากนั้นก็ให้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยท่านดูแลทรัพย์สมบัติอยู่ เคยมีคนพยายามที่จะตีลายแทงปริศนานี้ ก็มีคนเนี่ยพยายามที่จะไปหาสมบัติตามที่ต่างๆที่ตัวเองคิดว่าควรจะซ่อน บางคนคิดว่าซ่อนในโบสถ์นะฮะโบสถ์หลังเก่า ไปขุดสะพรุนเลย ท่านจะเชื่อไหมครับว่าแม้แต่พระพุทธรูปเก่าๆนะฮะสมัยอยุธยาเนี่ยที่อยู่ในโบสถ์หลังเก่าเนี่ยชาวบ้านยังมีความเชื่อว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ทำยังไงครับ เอาเหล็กเนี่ยฮะของมีคมของแข็งเนี่ยเจาะตาพระพุทธรูปฮะเจาะทุกองค์เลยนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น คนที่เจาะตาพระพุทธรูปนะครับ มีอันเป็นไปคือตาบอด คนเราเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เล่าความจริงให้ลูกฟัง ให้ลูกหลานฟังว่าที่ตัวเองต้องตาบอดเพราะในอดีตไปหาสมบัติโดยการเจาะดวงตาพระพุทธรูป เพราะคิดว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ในองค์พระ ปรากฏว่าไม่เจอนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติลายแทงต่างๆของวัดประดู่เนี่ยมีความเชื่อกันว่าอยู่ในหนองน้ำนะครับ ตอนนั้นมีคนเนี่ยลงไปงมกันมากมายมหาศาลเลย ต่อมาทางวัดประดู่ ตัดปัญหาครับ สร้างอุโบสถหลังใหม่ครับเอาดินเนี่ย ไปถมหนองน้ำนั่นเลยไม่ต้องหากันอีกต่อไปแล้ว เป็นอันว่าปิดตำนานเรื่องราวของ สมบัติโบราณที่วัดประดู่ วัดประดู่นะฮะมีอดีตเจ้าอาวาสที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากเลยนะครับก็คือ หลวงปู่แจ้ง เมื่อพูดถึงหลวงปู่แจ้งวัดประดู่แน่นอนเลยทุกคนจะรู้ว่าน้ำมนต์ของหลวงปู่แจ้งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆสมัยก่อนตามที่ คุยให้เพื่อนฟังเมื่อสักครู่นี้ว่าผีที่วัดประดู่นี่ดุมากนะฮะ เวลาผีเข้าคนเนี่ย ง่ายๆเลยครับ เอาน้ำมนต์หลวงปู่แจ้งเนี่ย ไปพรม ผีออกครับ หรือแม้แต่คนที่ต้องการจะทำมาค้าขายค้าขายไม่ดี เอาน้ำมนต์หลวงปู่แจ้ง ไปประพรมสินค้าที่ตัวเองขายปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ทุกวันนี้น้ำมนต์หลวงปู่แจ้งญาติโยมเพื่อนๆไปขอกันได้นะฮะทางวัดอนุญาตนะครับ น้ำมนต์หลวงปู่แจ้งอันนี้เป็นเคล็ดลับเป็นไฮไลท์ที่จะเอามาเปิดเผยเพื่อนๆก็คือ เป็นหนึ่งในวัดที่ท่านอาจารย์ต่อ อัญเชิญน้ำมนต์มาเป็นน้ำมนต์108พุทธคุณนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมนต์ของท่านอาจารย์ต่อราคาเพียง500 บาทเนี่ย มีหนึ่งในวัดที่ทุกคนยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์มากก็คือน้ำมนต์หลวงปู่แจ้งนะครับ อันนี้ผมกับอาจารย์ต่อเป็นคนไปทำเรื่องไปอัญเชิญน้ำมนต์มาด้วยตัวเองนะครับ แต่ขออนุญาตนะขออนุญาตทางวัดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เอามาไม่มากนะเอามาไม่มาก น้ำมนต์นะครับบอกเลยว่าถ้าเผื่อว่าเป็นของจริงนะครับเป็นอำนาจพุทธคุณที่สูงมากๆนะครับน้ำมนต์คือน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นความเป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้น วัตถุมงคลหากท่านมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขาย เอาน้ำมนต์นี้ไปประพรม หรือ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดี เอาน้ำมนต์นี้ไปอาบนะครับ น้ำมนต์108พุทธคุณจะล้างสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายให้ออกมาจากตัวของคุณนะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณจะหาความเป็นสิริมงคลมาใส่ตัวเองนั่นก็คือหาวัตถุมงคลของบ้านมนตรา อย่าลืมนะครับน้ำมนต์108พุทธคุณ หนึ่งในวัดที่ท่านอาจารย์ต่อ นำมา คือวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ